เห็นลูกผมบ้างไหมครับ เห็นลูกผมกันบ้างไหมครับ มีใครเห็นบ้างครับ เห็นลูกผมกันบ้างไหมครับ ผมก็เป็นพ่อคนหนึ่ง ที่อยากจะทำหน้าที่ของพ่อให้ดีที่สุดเท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ หวังแค่ว่าให้ลูกของผมมีความสุขในทุกช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
ฉันไม่รู้
แต่ทำไมโชคชะตา
ว่าพรุ่งนี้
ช่างใจร้ายกับผมเหลือเกิน
จะเป็นวันที่ดีกว่านี้หรือเปล่า อาจจะมีเรื่องราวที่ทำร้าย เธอจงร้องไห้เลยอย่าเก็บไว้ ฉันจะเป็นสายลมคอยพัดพาฤดูกาลเปลี่ยนหมุนไป สู่ใจที่อ้างว้างจะมอบหัวใจเพื่อให้เธอเป็นฤดูใหม่ ลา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  ฉันจะรักเธอในทุกการเปลี่ยนแปลง
แต่ทำอะไรของมึงวะ ไม่รู้เคยโดนตบไหม ไม่ของกูก่อน
อะไรของมึงเนี่ย
อยากอยากคนตีกูให้มาก เออ อะไร อะไร ไปไหน เงียบนะเว้ย อร่อยจัง อยู่เลยแกบอกนะ นี่เว้ยโคตรแจ๋วใช่เหรอวะจริง ดูแล้วมันจะเป็นไงวะ กูแม่งแอบดูดประจำมึงไม่ต้องกลัว ใช่เหรอวะจริง แล้ว หืมอะไรเนี่ย ยาของ
เดี๋ยวกูมีอะไรสนุกสนุกให้มึงดูอีกเยอะ
บ๊ายบาย
ได้กลับบ้านแล้วเหรอ ใช่ โอเค
อ้าวแต้มมาแล้วเหรอลูกไม่ซุ้มไม่เสียงเลย
พ่อมีอะไรกินบ้างอ่ะพ่อ
ถ่ายนิ้วกลางถ่ายนิ้วกลาง เร็วๆเอา ยังไม่ได้ถ่าย เนี่ยวันนี้เป็นไงบ้างลูกมีการบ้านไหม
พ่ออย่างนี้ได้ไหม
ไม่มีอะไรบ้างวะ มีอะไรบ้างวะ แม่งแม่งเอ้ยไม่มีอะไรเลยเสียเวลากูชิบหาย เฮ้ยแม่งรู้ทันปะวะเชี่ย
แต้มแต้มทำอะไรอยู่ลูก แต้มแต้ม
พ่อ
แต้มแต้ม
แป๊บนึงครับพ่อ มีอะไรกินบ้างครับพ่อ
ออกมาก่อนสิลูก <sighs> ถึงเวลาต้องเอาผ้าไปซักแล้ว แต้มแต้มนี่อะไรอะลูก แต้มอย่าดูดนะลูกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
มึงอย่ายุ่งกับกู
แต้มจริงๆนะลูกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีลูกอย่าดูดเพราะเป็นห่วง
กูจะทำอะไรก็เรื่องของกู
แต้มทำไมใช้คำอย่างนี้กับพ่อล่ะลูก
หุบปาก ดูข้างบ้านดิ เขามีตังค์เขาอยากได้อะไรเขาก็ได้ ทำไมทำไมต้องให้กูลำบากด้วย
แต้มพูดดีๆหน่อย
เรื่องของกู
แต้มอย่าพูดอย่างนี้กับพ่อสิลูก พ่อขอโทษ
ขอโทษแล้วกูได้เลยวะ มึงไม่ต้องตามกูมานะ กูจะไปทางตามทางของกู เฮ้ยห้าวเหรอ บุเปิดกูสักยกไหม อยากจะโดนตบ ตีนะเว้ยไม่ใช่ขนม โอ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ยตายเปล่าวะ ตายเปล่าวะหนีหนี
และในวันที่ผมกลัวที่สุดก็ได้มาถึง ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย ใช่ครับ เรายังดวงดีที่เรายังมีกันและกัน
ผมอยากจะบอกว่าผมรักพ่อนะครับ
ความสุขของพ่อคนหนึ่งคือการมีลูกอยู่เคียงข้าง สุขสันต์วันพ่อนะครับ